พี่บิวเรื่องเกี่ยวกับปลาเนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องเลยเนาะที่เรายังไม่รู้เนี่ย
อืมใช่ ถ้างั้นวันนี้ให้คุณลุงเล่าเรื่องปลาให้ฟังต่อดีไหม
อืมดีสิแต่ว่าเอตอนนี้คุณลุงไปอยู่ไหนแล้วล่ะ
อ๋อ นั่นไงคะ นั่งอยู่ตรงแนวโขดหินนั่นไง
อืมไปกันเลยครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ คุณลุงคะ วันนี้บิวกับบุ๊กอยากให้คุณลุงเล่าเรื่องปลาให้ฟังต่อค่ะ
ได้สิ แต่ว่าบุ๊กกับบิวเนี่ยอยากจะรู้เรื่องปลาเรื่องอะไรอีกล่ะ
อ๋อพวกอยากรู้ว่าปลาเนี่ยมีประสาทสัมผัสเหมือนคนหรือเปล่าไงครับ
โอ้โหอยากรู้ประสาทสัมผัสน่าสนใจเอานั่งก่อนเดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟังนะ ไอ้ประสาทสัมผัสของปลาเนี่ยนะ เรียกกันง่ายๆก็คือการรับความรู้สึกมันแบ่งออกเป็นการรับกลิ่นก็มีปลาเนี่ยมีจมูกเหมือนกับสัตว์หลายชนิดอย่างปลาฉลามไงจะมีประสาทการรับกลิ่นที่ไวมากในเรื่องของการมองปลาจะใช้ตาที่มีลักษณะแบนและกลมในการมองแต่ปลาส่วนใหญ่เนี่ยนะสายตามันสั้น แล้วบิวกับบุ๊กรู้หรือเปล่าว่าปลาเนี่ยมันมีหูหรือเปล่า
อืมบุ๊กว่ายังไงมันก็ต้องมีอะครับ
ใช่แล้วค่ะ ปลาเนี่ยมีหูแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าหูของปลาเนี่ยไม่เหมือนสัตว์ชนิดอื่นๆนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยในการทรงตัว
เอ๊ะแล้วปลาเนี่ยจะรับรสชาติได้เหมือนคนหรือเปล่าครับ
มีปลาบางชนิดนะบุ๊กที่มันรับรสได้โดยใช้อวัยวะพิเศษที่อยู่บริเวณที่หนวดหรือว่าบนหัวแล้วก็ตัวของปลาก็มีลักษณะเป็นปุ่มเอาไว้รับรส
นอกจากปลาจะรับรสได้แล้วนะคะบุ๊กปลายังมีสัมผัสที่ดีมากๆอีกด้วยค่ะ เพราะปลาเนี่ยนะคะก็จะมีอวัยวะสัมผัสอยู่บนส่วนต่างๆของปลาแทบจะทุกส่วนเลยล่ะค่ะบุ๊ก
แล้วสีสันของที่อยู่บนตัวปลาเนี่ยมันเกิดจากอะไรล่ะครับ
ไอ้สีบนตัวปลาเนี่ยนะ มันเกิดจากเซลล์สร้างสีสองสามชนิดเนี่ยมันมาผสมกันที่เราเห็นมีหลากหลายสีสันนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากการสะท้อนของแสงในน้ำผ่านผลึกของเสียที่ขับออกมาเป็นเมือกเกาะอยู่ตามผิวหนังของปลาไง
เอะแล้วสีสันบนตัวปลาเนี่ยยังมีประโยชน์อื่นได้อีกหรือเปล่าครับ
มีแน่นอนอยู่แล้วค่ะบุ๊กนอกจากสีบนตัวปลาจะทำให้มีความสวยงามแล้ว ก็ยังจะช่วยหลบซ่อนเหยื่อของปลาได้อีกด้วย หรือทำให้ปลาสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ เป็นการป้องกันภัยจากศัตรูค่ะ และที่สำคัญก็ยังเป็นสื่อช่วยกระตุ้นในฤดูผสมพันธุ์ด้วยนะ
อ๋อเหมือนในหนังที่ปลาการ์ตูนเนี่ยอยู่รวมกันกับดอกไม้ทะเลใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะบุ๊ก
เป็นยังไงบ้างล่ะความรู้เรื่องปลาที่ได้ในวันนี้
ดีจังเลยค่ะคุณลุงบิวได้ความรู้ใหม่ๆไปคุยกับเพื่อนเยอะแยะเลยค่ะ
อืมบุ๊กด้วย
ก็ความรู้เรื่องปลาเนี่ย ก็มีในหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนในพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังมีเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจอีกเยอะเลยนะ
อืมสารานุกรมไทยเนี่ยดีจังเลยนะครับ
ก็ที่คุณลุงพกอ่านไว้ประจำบ้านไงล่ะคะ
เป็นยาสามัญประจำบ้านยังไง <laughs>